ณกรุงฮันยางในปลายศตวรรษที่ สิบแปด สมัยโชซอน ลีฮอน เด็กหนุ่มกำพร้าวัย ยี่สิบ ปีอาศัยอยู่ในเรือนของท่านมหาเสนาบดีชเว ผู้ยิ่งใหญ่ ในฐานะข้ารับใช้แม้จะมีรูปโฉมงดงาม สติปัญญาเฉลียวฉลาดและความสามารถด้านอักษรศาสตร์และศิลปะการต่อสู้ ลีฮอนกลับถูกปฏิบัติเยี่ยงทาสถูกกดขี่ข่มเหงและดูแคลนจากผู้เป็นนายในเรือนหลังใหญ่ที่โออา เต็มไปด้วยสวนสวย ศาลาพักผ่อน และสถาปัตยกรรมอันวิจิตร ลีฮอนต้องทำงานหนักตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่เคยได้รับความเมตตาหรือความเป็นธรรมใดๆ เขาแอบฝึกฝนวิชาในยามค่ำคืน อ่านตำราที่แอบหยิบยืมมา และวาดฝันถึงชีวิตที่ดีกว่า ชีวิตที่เขาจะไม่ต้องเป็นเพียงข้ารับใช้ที่ต่ำต้อยอีกด้านหนึ่งของเรือน ชเวซออา บุตรีวัย สิบแปด ปีของท่านมหาเสนาบดี ใช้ชีวิตอยู่ในกรงทอง ถูกจำกัดบริเวณ ไม่ได้รับอิสรเสรีตามที่ใจปรารถนานางมีรูปโฉมงดงาม ผิวขาวผ่องดุจไข่มุก ดวงตากลมโตเป็นประกาย และริมฝีปากแดงระเรื่อราวกับกลีบกุหลาบ ซออาเป็นหญิงสาวที่เฉลียวฉลาด มีความรู้กว้างขวาง รักการอ่านหนังสือและเขียนบทกวี แต่นางกลับต้องซ่อนความสามารถเหล่านั้นไว้ แอบอ่านหนังสือต้องห้ามในยามค่ำคืน และระบายความรู้สึกผ่านตัวอักษรวันหนึ่ง ในขณะที่ซออากำลังแอบออกจากเรือนเพื่อไปซื้อหนังสือที่ตลาด นางได้พบกับลีฮอนโดยบังเอิญ ลีฮอนกำลังเดินถือของพรุงพรังกลับเรือน ทันใดนั้น กลุ่มอันธพาลก็เข้ามาล้อมซออา หวังจะข่มขู่และชิงทรัพย์ หยุดนะ เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น ลีฮอนรีบวางของลง วิ่งเข้าไปขวาง ปกป้องซออา พวกเจ้าไม่มีสิทธิ์ทำร้ายนาง หุบปากไป ไอ้ขี้ข้า หนึ่งในอันธพาลตะคอก พุ่งเข้าใส่ลีฮอนลีฮอนหลบหลีก ใช้ทักษะการต่อสู้ที่ฝึกฝนมา จัดการกับพวกอันธพาลอย่างรวดเร็ว ว่องไว จนพวกมันล่าถอยไป จากนั้น ลีฮอนหันมามองซออาด้วยสายตาห่วงใย ท่านหญิง ท่านเป็นอะไรหรือไม่ ซออามองลีฮยอนด้วยความตกตะลึง ไม่เคยมีใครกล้าหาญและปกป้องนางเช่นนี้มาก่อน นางส่ายหน้า ตอบเสียงแผ่วเบาข้าข้าไม่เป็นไร ขอบคุณท่านมากข้าชื่อลีฮอน เป็นข้ารับใช้ในเรือนของท่าน ลีฮอนแนะนำตัวข้าชื่อว่าซอ เป็นบุตรีของท่านมหาเสนาบดี ซออาตอบ แอบมองลีฮยอนอย่างชื่นชมนับแต่นั้น ทั้งสองก็เริ่มแอบพบกัน ซออามักจะหาโอกาสมาพูดคุยกับลีฮอน แอบนำหนังสือมาให้เขาอ่าน และสอนวิชาความรู้ต่างๆให้ ลีฮอนเองก็คอยช่วยเหลือซออา มอบดอกไม้ป่าที่เขาเก็บมาให้ และเล่านิทานพื้นบ้านให้ฟัง ความสัมพันธ์ของทั้งสองค่อยๆแน่นแฟ้นขึ้น กลายเป็นความรักที่ปริบานในหัวใจค่ำคืนหนึ่งใต้แสงจันทร์สาดส่องทั้งสองนั่งอยู่ริมสบัวในสวนลีฮอยอนมองซออาอย่างรักใคร่เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ซออา หากวันหนึ่งข้าไม่ใช่เพียงข้ารับใช้เจ้าจะยังมองข้าเช่นนี้หรือไม่ ซออายิ้มจับมือลีฮอนไว้มั่นตอบอย่างหนักแน่น ไม่ว่าท่านจะเป็นใครฐานะใดข้าก็จะรักท่านเสมอ ลีฮอนริมฝีปากของทั้งสองประทับกันแผ่วเบา เป็นจุมพิตแรกที่แสนหวานและบริสุทธิ์ภายใต้แสงจันทร์และหมู่ดาวแต่ความสุขของทั้งสองก็อยู่ได้ไม่นาน ท่านมหาเสนาบดีชเวเริ่มสังเกตเห็นความสามารถของลีฮอน เขาเรียกตัวลีฮอนมาพบ มอบหมายงานที่ยากขึ้น และทดสอบความรู้ความสามารถลีฮอนทำได้ดีทุกอย่าง สร้างความประทับใจให้ท่านมหาเสนาบดี แต่ในขณะเดียวกัน ความริษยาในใจของบุตรชายทั้งสามของท่านมหาเสนาบดีก็เพิ่มมากขึ้น ท่านพ่อ เหตุใดท่านจึงโปรดปรานไอ้ข้าทาสนั่นนัก บุตรชายคนโตเอ่ยถามด้วยความไม่พอใจ มันเป็นแค่ข้ารับใช้ ไม่มีหัวนอนปลายเท้า ไม่คู่ควรกับความไว้วางใจของท่าน บุตรชายคนที่สองเสริม ข้าว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล มันอาจจะใช้เล่ห์กลอกหลอกลวงท่านพ่อก็เป็นได้ บุตรชายคนที่สามกล่าวท่านมหาเสนาบดีแม้จะชื่นชมในความสามารถของลีฮอน แต่ก็ยังคงยึดมั่นในสถานะทางสังคม เขาไม่เคยคิดที่จะให้ลีฮอนมีฐานะที่สูงกว่าข้ารับใช้ ในใจลึกๆ เขายังคงดูถูกและเหยียดหยามลีฮอน มองว่าเป็นเพียงเครื่องมือในการสร้างชื่อเสียงให้แก่วงตระกูล ซออารู้เรื่องนี้ดี นางพยายามหาทางช่วยเหลือลีฮอน นางแอบปรึกษากับจองยุน นางกำนัลคนสนิท วางแผนที่จะทำให้ลีฮอนได้รับตำแหน่งขุนนาง เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากสถานะข้ารับใช้ จองยุน ข้ามีแผน ซออากระซิบ เราจะใช้ความโลภของท่านพ่อให้เป็นประโยชน์จองยุนรับฟังแผนการของซออาอย่างตั้งใจ และช่วยเหลือนางในการดำเนินการ ซออาแอบนำม้าตัวโปรดของท่านพ่อไปซ่อน และทาสีดำทับ จากนั้น นางก็ปล่อยข่าวลือว่ามีม้าวิเศษปรากฏตัวขึ้นในเมือง ม้าตัวนี้สามารถวิ่งได้เร็วราวกับลมพายุ และมีความเฉลียวฉลาดเป็นเลิศท่านมหาเสนาบดี ผู้ซึ่งชื่นชอบม้าเป็นชีวิตจิตใจ ได้ยินข่าวลือนี้ เขาสั่งให้คนออกตามหาม้าวิเศษทันที แต่ก็ไม่มีใครพบ ในขณะที่ท่านมหาเสนาบดีกำลังสิ้นหวัง ลีฮอนก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับม้าสีดำที่ซออาเตรียมไว้ ท่านมหาเสนาบดี ข้าได้นำม้าวิเศษมาให้ท่านแล้ว ลีฮอนกล่าวท่านมหาเสนาบดีมองม้าสีดำด้วยความตื่นตะลึง ม้าตัวนี้มีลักษณะงดงาม กล้ามเนื้อแข็งแรง และแววตาฉลาดเฉลียว เขาเชื่อทันทีว่านี่คือม้าวิเศษ เจ้าไปเอาม้าตัวนี้มาจากไหน ท่านมหาเสนาบดีถาม ข้าได้ยินมาว่าม้าตัวนี้จะปรากฏตัวเฉพาะกับผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้น ลีฮอนตอบ ข้าจึงไปเฝ้ารอที่เชิงเขา และมันก็ปรากฏตัวขึ้นจริงๆ ท่านมหาเสนาบดีหลงเชื่อคำพูดของลีฮอน เขามอบรางวัลให้ลีฮอนอย่างงาม และแต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนาง ตามที่ซออาคาดการไว้ ลีฮอนได้รับตำแหน่งเล็กๆ ในราชสำนัก แต่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการหลุดพ้นจากสถานะข้ารับใช้ความสำเร็จของลีฮอน สร้างความขุ่นเคือง ให้กับบุตรชายทั้งสามของท่านมหาเสนาบดีเป็นอย่างมาก พวกเขาพยายามหาทางกลั่นแกล้งและใส่ร้ายลีฮอน แต่ซออาก็สามารถช่วยเหลือลีฮอนได้ทุกครั้ง ด้วยสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดของนางครั้งหนึ่งบุตรชายคนโตวางแผนใส่ร้ายลีฮอนว่ายักยอกทรัพย์สินของราชสำนักแต่ซออาก็ล่วงรู้แผนการและแอบนำหลักฐานมาเปิดโปงทำให้บุตรชายคนโตต้องได้รับโทษอีกครั้งหนึ่งบุตรชายคนที่สองพยายามยั่วยุลีฮอนให้ไปร่วมงานเลี้ยงสุราและวางแผนใส่ความว่าลีฮอนเมาไม้อาละวาด แต่ซออาก็ส่งจองยุนไปเตือนลีฮอนทำให้เขารอดพ้นจากแผนการร้ายได้ครั้งที่สามบุตรชายคนสุดท้องได้ท้าประลองยุทธกับลีฮอน โดยหวังจะใช้กำลังทำร้ายแต่ลีฮอนก็สามารถเอาชนะได้อย่างงดงามด้วยทักษะการต่อสู้ที่เขาแอบฝึกฝนมาทุกครั้งที่ลีฮอนเผชิญหน้ากับอุปสรรคซออาก็จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอคอยให้กำลังใจช่วยเหลือและวางแผนแก้ไขสถานการณ์ความรักของทั้งสองแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน ท่ามกลางความเกลียดชังและการขัดขวางคืนหนึ่งลีฮอนและซออาแอบมาพบกันที่ศาลาริมน้ำทั้งสองโอบกอดกันแนบแน่นสัมผัสไออุ่นจากร่างกายของกันและกันข้ารู้ว่ามันยากเย็นเพียงใดสำหรับเจ้าซออากระซิบแต่ข้าเชื่อมั่นว่า เราจะผ่านพ้นมันไปได้ข้าไม่กลัวสิ่งใดตราบใดที่ข้ามีเจ้าอยู่เคียงข้างลีฮอนตอบจูบหน้าผากซออาอย่างอ่อนโยนข้ารักเจ้าเหลือเกินซออา ข้าก็รักท่านลีฮอนซออาเงยหน้าขึ้นมองสบตากับลีฮอนด้วยความรักทั้งหมดที่มีภายใต้แสงจันทร์สลัวทั้งสองแลกจูบกันอย่างดูดดื่มยาวนานราวกับจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวความรักของพวกเขาเป็นสิ่งต้องห้ามเป็นความลับที่ต้องปกปิดแต่ก็เป็นสิ่งที่งดงามและบริสุทธิ์ที่สุดแต่แล้วความลับก็ไม่มีในโลกในที่สุดท่านมหาเสนาบดีก็ล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์ของลีฮอนและซออาเขาโกรธมากสั่งให้จับตัวลีฮอนมาลงโทษ และกักขังซออาไว้ในเรือนบังอาจนัก ไอ้ข้าทาสชั้นต่ำกล้ามาลอบรักกับลูกสาวข้า ท่านมหาเสนาบดีตะโกนก้องซออาถูกนำตัวไปที่ห้องโถงใหญ่นางคุกเข่าลงต่อหน้าบิดาน้ำตาไหลอาบแก้ม ท่านพ่อได้โปรดเมตตาด้วยเถิดข้ารักลีฮอนรักงั้นหรือ เจ้ามันโง่เขลาลืมไปแล้วหรือว่ามันเป็นใครท่านมหาเสนาบดีตวาดข้าจะไม่มีวันยอมให้เจ้าแต่งงานกับข้าทาส ท่านท่านมหาเสนาบดีสั่งให้ทหารนำตัวลีฮอนไปโบยและเตรียมส่งตัวซออาไปยังอารามบนภูเขาอันห่างไกลเพื่อตัดขาดความสัมพันธ์ของทั้งสองข้าจะส่งเจ้าไปดัดสันดานที่วัดให้เจ้าได้สำนึกผิด ท่านมหาเสนาบดีประกาศสิทธิ์ซออาร้องไห้คร่ำครวญอ้อนวอนบิดาแต่ก็ไม่เป็นผลนางถูกนำตัวขึ้นเกี้ยวเดินทางไปยังอารามอย่างโดดเดี่ยวและสิ้นหวังจองหยุน นางกำนันผู้ซื่อสัตย์แอบส่งข่าวให้ลีฮอนรู้เรื่องลีฮอนรีบตามไปที่อารามทันทีแต่ก็ไม่ทันการเขามาถึงเมื่อซออาถูกกักขังไว้ในห้องเล็กๆบนยอดเขาซออาซออาลีฮอนตะโกนเรียกพยายามพังประตูเข้าไปแต่ประตูนั้นแข็งแรงเกินกว่าที่เขาจะทำลายได้ลีฮอนทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังเขาไม่รู้จะทำอย่างไรเพื่อช่วยซออา ในขณะที่ลีฮอนกำลังสิ้นหวังจองยุนก็มาถึง นางนำจดหมายลับของซออามาให้ท่านลีฮอนนี่คือจดหมายจากคุณหนู นางมีแผนการลีฮอนรีบเปิดจดหมายออกอ่านในจดหมายซออาได้วางแผนการขั้นสุดท้ายแผนการที่เสี่ยงอันตรายแต่ก็เป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ทั้งสองได้กลับมาอยู่ด้วยกันจองยุนเจ้าต้องช่วยข้าลีฮอนกล่าวแผนการนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากเจ้า จองยุนพยักหน้า รับปากว่าจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่แผนการของซออาคือการ แกล้งตาย นางจะกินยาพิษชนิดหนึ่งที่ทำให้เหมือนคนตาย แต่จะฟื้นคืนชีพได้ในภายหลัง จากนั้นจะองยุนจะนำศพปลอมของนางกลับไปที่เรือน และจัดงานศพ เมื่อท่านมหาเสนาบดีเสียใจและสำนึกผิด ลีฮอนก็จะปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับยาถอนพิษ และช่วยชีวิตซออาแผนการนี้มีความเสี่ยงสูงมาก หากมีอะไรผิดพลาด ซออาอาจจะต้องตายจริงๆ แต่ลีฮอนไม่มีทางเลือกอื่น เขาตัดสินใจทำตามแผนการของซออาจองยุนนำยาพิษและยาถอนพิษมาให้ลีฮอน ลีฮอนปีนขึ้นไปบนยอดเขา แอบเข้าไปในห้องของซออา พบว่านางกำลังนั่งรอเขาอยู่ซออา ข้ามาแล้ว ลีฮอนกระซิบซออาเงยหน้าขึ้นมอง น้ำตาไหลอาบแก้ม นางโผเข้ากอดลีฮอน ร้องไห้สะอึกสะอื้น ข้ากลัวเหลือเกิน ลีฮอนอย่ากลัวเลย ข้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ ลีฮอนปลอบ จูบหน้าผากนางอย่างแผ่วเบาซออากลั้นใจ ดื่มยาพิษที่ลีฮอนนำมาให้ ไม่นาน ร่างของนางก็แน่นิ่งไป ลีฮอนอุ้มร่างของซออาลงจากเขา มอบให้จองยุน และกำชับให้นางทำตามแผนการอย่างระมัดระวังจองยุนนำร่างปลอมของซออากลับไปที่เรือน และแจ้งข่าวการตายของนางให้ท่านมหาเสนาบดีทราบ ท่านมหาเสนาบดีตกใจและเสียใจมาก เขารีบไปที่ห้องของซออา เห็นร่างของนางนอนนิ่งอยู่บนเตียงซออา ลูกพ่อ ท่านมหาเสนาบดีร้องไห้ ทรุดตัวลงข้างเตียง กอดร่างของซออาไว้แน่นท่านมหาเสนาบดีโทษตัวเองงอว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ลูกสาวต้องตายเขาคร่ำครวญถึงความผิดพลาดในอดีตที่เข้มงวดกับลูกสาวมากเกินไปและไม่เคยรับฟังความรู้สึกของนาง พ่อไม่น่าทำกับเจ้าแบบนี้เลยซออา พ่อขอโทษบุตรชายทั้งสามของท่านมหาเสนาบดีก็รู้สึกเสียใจเช่นนอกัน พวกเขาสำนึกได้ว่าที่ผ่านมาได้ทำผิดต่อซออาและลีฮอนพิธีศพของซออาถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้คนมากมายมาร่วมไว้อาลัยท่านมหาเสนาบดีนั่งเฝ้าโลงศพของลูกสาว ทั้งวันทั้งคืนไม่ยอมกินข้าวกินปลาในคืนสุดท้ายของพิธีศพลีฮอนก็ปรากฏตัวขึ้น เขาสวมชุดสีขาวใบหน้าเศร้าหมองเดินตรงไปยังโลงศพของซออา ท่านมหาเสนาบดีข้าขออนุญาตเข้าไปดูซออาเป็นครั้งสุดท้าย ลีฮอนกล่าวท่านมหาเสนาบดีพยักหน้าทั้งน้ำตาลีฮอนเปิดโลงศพออกหยิบยาถอนพิษออกมาป้อนให้ซออา ซออาตื่นเถิดที่รักข้ามาแล้ว ลีฮอนกระซิบสักครู่หนึ่งร่างของซออาก็ค่อยๆขยับนางลืมตาขึ้นและมองไปรอบๆด้วยความงุนงง ลีฮอน ซออาเรียกชื่อคนรักเสียงแผ่ว ข้าอยู่นี่แล้วซออา ลีฮอนโอบกอดซออาไว้แน่น ท่านมหาเสนาบดีและทุกคนในที่นั้นต่างตกตะลึงไม่เชื่อสายตาตัวเองซออายังมีชีวิตอยู่ท่านมหาเสนาบดีรีบเข้าไปหาซออาโผเข้ากอดลูกสาวด้วยความดีใจ ลูกพ่อ เจ้ายังมีชีวิตอยู่ซออาอธิบายเรื่องราวทั้งหมด ให้ท่านมหาเสนาบดีฟังเล่าถึงความรักที่นางมีต่อลีฮอนและแผนการที่นางวางไว้ท่านมหาเสนาบดีฟังด้วยความรู้สึกผิด เขาสำนึกได้ว่าได้ทำผิดต่อลูกสาวและลีฮอนอย่างมาก เขาหันไปมองลีฮอน และกล่าวด้วยน้ำเสียงสำนึกผิดลีฮอนข้าขอโทษ เจ้าได้พิสูจน์ให้ข้าเห็นแล้วว่าเจ้าเป็นคนดีและคู่ควรกับซออาข้ายอมรับเจ้าเป็นลูกเขยลีฮอนและซออาก้มลงกราบท่านมหาเสนาบดีด้วยความซาบซึ้งใจหลังจากนั้นไม่นานลีฮอนและซออาก็ได้แต่งงานกันอย่างสมเกียรติพิธีแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีแขกเหรื่อมาร่วมแสดงความยินดีมากมาย ท่านมหาเสนาบดีมอบทรัพย์สินเงินทองให้ลีฮอนและซออามากมายและสนับสนุนให้ลีฮอนรับราชการต่อไปลีฮอนและซออาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขช่วยเหลือผู้คนและทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองบุตรชายทั้งสามของท่านมหาเสนาบดีก็ปรับปรุงตัวเลิกนิสัยไม่ดีและหันมาช่วยเหลือลีฮอนในการทำงานหลายปีผ่านไปลีฮอนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางชั้นสูงและเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของพระราชา เขามีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วแผ่นดินลีฮอนและซออามีลูกด้วยกันหลายคนพวกเขาเลี้ยงดูลูกๆอย่างดีและสอนให้ลูกๆเป็นคนดีมีคุณธรรมค่ำคืนหนึ่งบนระเบียงกว้างของเรือนหลังงามลีฮอนและซออานั่งเคียงข้างกัน โอบกอดกันอย่างอบอุ่นมองดูดวงจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงนวลตาจำได้ไหมวันที่เราพบกันครั้งแรกซออาเอ่ยขึ้นยิ้มหวาน ข้าจำได้เจ้าเกือบถูกพวกอันธพาลทำร้ายลีฮอนตอบกระชับอ้อมกอดถ้าวันนั้นไม่มีท่านข้าก็ไม่รู้ว่าชีวิตข้าจะเป็นอย่างไรซออาซบศีรษะลงบนไหล่ของลีฮอนข้าเองก็เช่นกัน ถ้าไม่มีเจ้าข้าก็คงเป็นแค่ข้ารับใช้ไปตลอดชีวิตลีฮอนจูบหน้าผากซออาแต่ตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันแล้วตลอดไปซออากล่าวน้ำตาคลอใช่ตลอดไปลีฮอนกระซิบ จูบซออาอย่างดูดดื่มทั้งสองโอบกอดกันแนบชิดสัมผัสไออุ่นจากร่างกายของกันและกันความรักของพวกเขาที่เคยเป็นความลับที่เคยถูกกีดกันตอนนี้ได้เบ่งบานอย่างเต็มที่ภายใต้แสงจันทร์และหมู่ดาวลีฮอนค่อยๆปลดเปลื้องอาภรณ์ของซออาออกทีละชิ้นทีละชิ้นเผยให้เห็นผิวขาวผ่องเนียนละเอียดราวกับหิมะแรกแย้มซออาเองก็ไม่รอช้า นางช่วยลีฮอนปลดเสื้อผ้าจนทั้งสองเปลือยเปล่ายืนอยู่กลางแสงจันทร์ลีฮอนอุ้มซออาขึ้นพาไปยังเตียงนอนที่ปูด้วยผ้าไหมเนื้อดี เขาค่อยๆวางร่างของนางลงและโน้มตัวลงจูบเริ่มจากริมฝีปากไล่ลงมาที่ลำคอเนื้อนอกและหน้าท้องซออาครางเสียงแผ่วบิดเร้าด้วยความเสียวซ่านลีฮอนไม่รีบร้อนเขาบรรจงมอบสัมผัสอันอ่อนโยนให้กับทุกส่วนของร่างกายซออา ลิ้นของเขาร้อนเผาชำนาญปลุกเร้าทุกอนูในร่างของนางให้ตื่นตัวซออากอดรัดลีฮอนแน่นซออาเองก็ตอบสนองต่อสัมผัสของลีฮอนอย่างเร่าร้อน นางจูบเขาอย่างดูดดื่มลูบไล้แผ่นหลังกว้างและบั้นท้ายกำยำของเขานิ้วเรียวเล็กสอดเข้าไปในเส้นผมดำขลับของลีฮอน อาลีฮอนข้ารักท่านซออาครางกระเสา ข้าก็รักเจ้าซออา รักเหลือเกินลีฮอนกระซิบเสียงแหบพร่าทั้งสองพลิกตัวเปลี่ยนท่าซออาขึ้นมาอยู่ด้านบนนางค่อยๆกดตัวลงบนความเป็นชายของลีฮอนรับเขาเข้ามาในร่างกายของนางอย่างช้าๆลึกซึ้งอาทั้งสองครางออกมาพร้อมกันความสุขสมแผ่ซ่านไปทั่วร่างซออาเริ่มขยับโยกตัวขึ้นลงช้าบ้างเร็วบ้างตามจังหวะของหัวใจลีฮอนกอดรัดเอวบางของซออาไว้ ช่วยนางเคลื่อนไหว ทั้งสองหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียว ในค่ำคืนแห่งความสุขเสียงครางกระเส่า เสียงลมหายใจหอบถี่ และเสียงเนื้อกระทบเนื้อ ดังแผ่วเบา กลมกลืนไปกับเสียงจิ้งหรีดเรไรในสวน แสงจันทร์สาดส่อง อาบไล้ร่างเปลือยเปล่าของทั้งสอง ให้ดูงดงาม ราวกับภาพวาดเวลาผ่านไปเนิ่นนาน แต่ทั้งสองก็ยังคงมอบความสุขให้แก่กัน ไม่รู้เหน็ดเหนื่อย จนกระทั่งใกล้รุ่งสาง ซออาก็ถึงจุดสุดยอด นางกรีดร้องออกมา ร่างกายกระตุก สั่นเทา ลีฮอนกอดรัดซออาแน่น และปลดปล่อยออกมา พร้อมกับนางทั้งสองนอนกอดกัน หายใจหอบ เหงื่ออาการไหลโสมกาย แต่ใบหน้ากลับเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มแห่งความสุข ข้ารักท่าน ลีฮอน ซออากระซิบ ข้าก็รักเจ้า ซออา รักที่สุด ลีฮอนตอบ จูบหน้าผากนาง ทั้งสองหลับไปในอ้อมกอดของกันและกัน พร้อมกับความรักที่เต็มเปี่ยมเรื่องราวความรักของลีฮอนและซออา ได้กลายเป็นตำนาน เล่าขานกันมา ถึงเงาความรักที่เอาชนะอุปสรรค ความรักที่แท้จริง ที่ไม่ว่าอะไรก็ไม่อาจพรากจากกันได้ และเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความรัก ความดี และความยุติธรรม จะต้องชนะ ในที่สุดหลายปีต่อมา ลีฮอนในวัยชรา ได้เล่าเรื่องราวความรักของตนให้หลานๆฟัง รอบกองไฟในคืนที่อากาศหนาวเย็น แล้วท่านปู่กับท่านย่าก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ตลอดไปใช่ไหมขอรับ หลานชายตัวน้อยเอ่ยถาม ดวงตาเป็นประกายลียอนยิ้มอ มองไปยังภาพวาดของซออา ที่แขวนอยู่บนผนัง ภาพนั้นแม้จะเก่าแก่ แต่ก็ยังคงความงดงามของซออาไว้ได้ ไม่เสื่อมคลาย ใช่แล้วหลานรัก ปู่กับย่าอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนลมหายใจสุดท้าย ลีฮอนตอบ น้ำเสียงอ่อนโยน ท่านย่าต้องสวยมากแน่ๆเลยนะขอรับ หลานสาวตัวน้อยกล่าว ชื่นชมภาพวาด ใช่แล้ว ย่าของเจ้า สวยที่สุด ทั้งกายและใจ ลีฮอนพยักหน้า รำลึกถึงความหลัง แล้วท่านปู่ไม่เคยทะเลาะกับท่านย่าเลยหรือขอรับ หลานชายอีกคนถามลีฮอนหัวเราะเบาๆ ก็ต้องมีบ้าง เป็นธรรมดาของชีวิตคู่ แต่ทุกครั้ง เราก็จะปรับความเข้าใจกันได้ เพราะเรารักกันมาก และเราก็ให้อภัยกันเสมอ ท่านปู่ สอนพวกเราบ้างสิขอรับ ทำอย่างไร ถึงจะมีความรักที่ยืนยาว เหมือนท่านปู่กับท่านย่า หลานหลานรุมล้อม อ้อนวอนลีฮอนยิ้ม มองหลานหลานด้วยความเอ็นดู และเริ่มเล่าเรื่องราว ถึงเคล็ดลับในการครองรัก ให้ยืนยาว ให้มีความสุข สิ่งสำคัญที่สุด ก็คือความซื่อสัตย์ ความเข้าใจ และการให้อภัย พวกเจ้าต้องรักกัน ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ไม่หวังสิ่งตอบแทน และต้องพร้อมที่จะเสียสละ เพื่อคนที่เจ้ารัก และที่สำคัญ อย่าลืมเติมความหวานให้กัน อยู่เสมอๆนะ ลีฮอนกล่าว พร้อมกับส่งสายตาเจ้าเล่ห์ ให้หลาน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 หัวเราะ เข้าใจความหมายของท่านปู่ พวกเขาซึมซับคำสอนของท่านปู่ และตั้งใจว่าจะนำไปใช้ในชีวิตของตนเองลีฮอนมองหลานๆด้วยความภาคภูมิใจ เขารู้สึกว่าชีวิตของเขาช่างสมบูรณ์ และมีความหมาย เขาได้มอบมรดกที่ล้ำค่าที่สุด ให้แก่ลูกหลาน นั่นคือ ความรักและความสุขที่แท้จริง